5 อันดับที่สุดของการทำประตูในนัดที่ 30 ของลาลีกาฤดูกาล 2013 ถึง 2014 เริ่มที่อันดับ 5 ริชมอนด์โบอาเกยิงประตูช่วงทดเจ็บให้เอลเช่เก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จในเกมที่เอลเช่เฉือนเกตาเฟ่ 1-0 อันดับ 4 อัลเบโต บูเอโนวางเท้ายิงไกลบอลพุ่งเข้าเสาแรกอย่างสวยงามในเกมที่ราโยถล่มเซลตา 3-0 อันดับ 3 อัลวาโร โมราตาหลุดเข้าไปดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูก่อนจะสังหารประตูอย่างเด็ดขาดในเกมที่เรอัลมาดริดถล่มโซเซดัด 4-0 อันดับ 2 เคเวนกาเมโรใช้ทักษะอันยอดเยี่ยมจับบอลด้วยการพักอกและยิงเข้าไปเป็นประตูอย่างเฉียบขาดในเกมที่เซบียาเปิดบ้านถล่มเอสปันยอน 4-1 และอันดับ 1 แกเรตเบลซัดไกลกว่า 30 หลาบอลพุ่งเสียบเข้าประตูไปอย่างสวยงามในเกมที่เรอัลมาดริดถล่มโซเซดัด 4-0 ไม่อยากพลาดสุดยอดการทำประตูในศึกลาลิกาสเปนแบบสดๆทุกสัปดาห์ครบทั้งฤดูกาลต้องสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ 99 บาทด่วนตอนนี้ทาง www.1781.tv หรือโทร 1781